อ่านหนังสือมาเยอะ ฟังพอดแคสต์มาก็มาก สร้าง input ให้ตัวเองไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ แต่ชีวิตไม่เปลี่ยนไปสักที เป็นเพราะว่าคุณขาดการปล่อยของหรือเปล่าคะ ขยันเสพแต่ว่าไม่ขยันสร้าง หนังสือเล่มนี้มีคำตอบช่วยคุณได้ค่ะ Thepowerofoutput ศิลปะของการปล่อยของ สวัสดีค่ะ พบกับ CHONLADA มาแชร์ by CHONLADA Channel นะคะ รีวิวหนังสือในรูปแบบพอดแคสต์นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ติด top chart แล้วก็บอกต่อกันมามากมายตั้งแต่ช่วง ไตรมาสที่สองนะคะ The Power of Output How to Change Learning to Outcome ศิลปะของการปล่อยของ เปลี่ยนโลกจริงให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ผ่านหลักการคิด พูด เขียน ทำ เขียนโดยชิออนคาบาสวะนะคะ แปลโดยคุณอาคิรารัตนาภิรัตน์จากสำนักพิมพ์แซนคล็อกบุ๊กขอยกให้เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่ควรค่าแก่การครอบครองนะคะ ควรมีประจำบ้านสำหรับนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานรวมถึงทุกๆคนที่อยากเห็นตัวเองอะค่ะเป็น new me new version ที่แท้จริง เป็นมากกว่าการตั้งเป้าหมายประจำปีที่บางทีล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่พ้นวาเลนไทน์คือควรจะมีมาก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 ถึงมากที่สุด หนังสือจะว่าด้วยเรื่องของหลักการปลูกเพื่อสร้างสิ่งใหม่ สร้างนิสัยใหม่ให้เป็นความจริง ใครว่านิสัยดีๆมันเปลี่ยนกันไม่ได้ คุณชิออนคาบาสวะผู้เขียนบอกว่าเราสามารถทำได้ โดยหลักๆเลยนะคะ ตามชื่อหนังสือก็คือศิลปะของการปล่อยของ เราย่อมรู้ดีกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆมากมายนะคะ แต่ว่าไม่ได้นำความรู้นั้นออกมาใช้งานหรือแบบไม่ได้เอาออกมาทำอะไรกับมันเลยอะค่ะ มันก็คือคำว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้คนเก่งขึ้นทำประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่อคนอื่นได้ นั่นก็คือการ take action นั่นเอง เราต้องทำอย่างไรถึงจะ take action ออกมาได้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ต้องใช้เวลานานแค่ไหน ต้องเริ่มต้นยังไง ในเมื่อเราเป็นคนพูดไม่เก่ง สื่อสารให้คนอื่นเข้าใจไม่เป็น หรือไม่รู้ว่าการ take action ที่ว่านั้นมันต้องใช้วิธีการไหน คุณคาบาสวะค่ะมีวิธีการที่ง่ายและก็ใช้ได้จริง มาบอกกับทุกคนผ่านตัวหนังสือที่เป็น bestseller เล่มนี้ โดยหนังสือจะแบ่งเป็น ห้า บทนะคะ intro แรกจะเป็นพื้นฐานของ output ก่อนนั่นก็คือการคิดเนาะ และก็การ output โดยการพูด การเขียน การลงมือทำ และบทสุดท้ายแถมด้วย เจ็ด วิธีเพิ่มทักษะในการทำ output ด้วยกิจกรรมต่างๆที่เราสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน ในคลิปนี้จะขอพูดในส่วนที่ตัวบางคิดว่ามองว่ามันสำคัญเนอะคือหลักการหลักการในการคิดก่อน เพราะคิดว่าคนเราคงจะถนัดในการ output ด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนกัน จะพูดก็ดี จะเขียนหรือลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันไป เพราะเชื่อว่าถ้าเราปลูกทัศนะการคิดในเรื่องของการ output ได้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแล้ว ค่อยไปต่อยอดในทางที่เราถนัดอื่นๆ เขียนลงมือทำพูดอะไรเงี้ยต่างๆได้ แต่ในขณะเดียวกันการ output ที่ดีมันไม่ใช่การ in เท่ากับ out นะคะ ไม่ใช่การ In กับ out ในสัดส่วนที่เท่ากัน อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นคนอยากหุ่นดีอะค่ะ ก็ต้องออกกำลังกายหรือการ burn เข้าไปมากกว่าที่กินถูกไหม เพราะก็เพราะว่าถ้าเกิดว่า burn เท่ากับพลังงานที่กินเข้าไป เราก็จะกลายเป็นหมูที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาจะสื่อว่า in ต่อ out ที่ดีมันควรจะเป็นสัดส่วน in สามสิบ out เจ็ดสิบ ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆจากประสบการณ์ตรงนะคะ สมัยตอนเดินขายประกันนะคะ เรียนรู้จากรุ่นพี่เรื่องเคสต่างๆที่ต้องพบเจอลูกค้าร้านขายยาเป็นยังไง ลูกค้าร้านทองต้องคุยยังไง ลูกค้าร้านวัสดุก่อสร้างต้องคุยแบบไหน สุดท้ายเราจะจดจำจะอินจะเข้าใจธรรมชาติของลูกค้าแต่ละประเภทนะคะ จากชั่วโมงการบินของเราที่ต้องลงตลาดเอง ต้องไปเจอลูกค้าเองนั่นแหละ ถูกไหม ก็คือเปรียบเทียบคือเรารับสารจากรุ่นพี่จากอาจารย์ที่เราเรียนมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราอะค่ะ เอาพุตด้วยการออกไปเจอลูกค้ามากมาย ออกไปทำเคสมากมายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราประสบความสำเร็จ หรือถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวก่อนสอบอีก สิบ ชั่วโมง คนที่อ่านหนังสือ สาม ชั่วโมง ทำแบบฝึกหัด เจ็ด ชั่วโมง จะมีเปอร์เซ็นต์สอบได้คะแนนดีกว่าคนที่อ่าน เก้า แล้วทำ test แค่ หนึ่ง ชั่วโมงแน่นอน เสริมๆนะคะ ในหนังสือบอกว่าการเสพแล้วไม่สร้าง จากการที่เราไม่รู้จะเอายังไง ผู้เสพจะคิดว่าเขาว่าเข้าใจดีอยู่แล้ว มันเป็นการหลอกตัวเองว่าเรารู้อยู่แล้ว เข้าใจไปเองว่ารู้แล้ว แต่ถ้าลองไปถามรายละเอียดถามดีเทล เขาจะไม่สามารถตอบเราได้นะ เพราะความรู้ที่ได้มามันไม่ได้ถูกเก็บเป็นความทรงจำ แต่เป็นการสร้างความพึงพอใจให้ตนเองเท่านั้นว่ากูรู้แล้วแบบเนี้ย และการเปลี่ยนความจำระยะสั้น คือข้อมูลจากอินนะนะ ไปเป็นความจำระยะยาว คือการนำข้อมูลนั้นๆนะคะ ออกมาใช้ สาม ครั้งภายใน สอง สัปดาห์ และทำอย่างไร สมมติว่าเราฟังเรื่องหลอนๆจาก The Shock มาหนึ่งเรื่องถูกไหม ก็ลองประมวลเฉพาะช็อตที่มันน่ากลัวค่ะ ไปเล่าให้เพื่อนฟังสัก สามสี่ คนใน สอง สัปดาห์ดู ถือเป็นการฝึกทักษะการเอาจากการพูดได้เช่นกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ฟังฟังดูแล้ว ดูเหมือนว่าผู้เขียนจะเน้นให้เราเอาอย่างเดียวหรือเปล่า คำถามคือถ้าเราอินไม่ดีจะมีเอาที่ดีออกมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วก็จะต้องใส่ใจและให้ความสำคัญกับเรื่องที่เราอินเข้าไปไม่แพ้กัน การพัฒนาตัวเองไปเป็น best version of me อะค่ะ มันต้องมี input กับ output สลับวนกันไปเรื่อยๆ เรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบไม่มีสิ้นสุด แต่ไม่ใช่การ in และไม่ out วนเป็นวงกลมนะคะ อันนั้นคือไม่พัฒนาจ้ะ มันก็จะเป็นลูปของการวงกลมแบบเหมือนแบบ งงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันคือการย้ำคิดย้ำทำการย้ำอยู่กับที่ วังวนแห่งการพัฒนาก็คือการ in และ out และ feedback แล้ว in และ out ใหม่ อีกรอบนะคะ in เข้ามา out ออกไป แล้วก็มา feedback สิ่งที่เรา out แล้วเราก็มา in แล้วเราก็เอาใหม่ ปรับสิ่งที่เราเพิ่งเอาอะค่ะ ว่ามันดีหรือไม่ดี ถ้าดีก็ทำให้มันดีขึ้น ถ้าไม่ดีก็ปรับให้มันดีขึ้นประมาณนี้ ง่ายๆเลยคือคนเราจะเก่งขึ้นได้ มันต้องมี feedback หรือมีการประเมินผลลัพธ์ดูก่อนว่าไปต่อได้ไหม ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ โดย หนึ่ง feedback แล้วผลลัพธ์มันดีมากเลย สิ่งที่เราเอามามันดีมาก เราก็พัฒนาจุดนั้น แล้วหา in ที่เข้มข้นกว่าเดิม และก็เอาใหม่ อันนี้คือในกรณีที่เรา feedback แล้วมันดีนะ ส่วนข้อสอง ถ้าเรา feedback แล้วมันผลมันยังไม่ดีเท่าไหร่ หรือมันไม่ดีเลย เราก็แก้ไขจุดบกพร่องนั้นๆ แล้วก็พัฒนา in ให้ดีขึ้น แล้วก็เอาใหม่ มันจะเป็นวังวนแห่งการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพเป็นแบบไซโคนนะคะ เป็นแบบ อ่า ไม่ใช่วงกลม แต่เป็นไซโคน ทุกคนนึกไซโคนออกไหม ประมาณนั้น การ feedback นั้นถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ทั้งเราสามารถประเมินตนเอง หรือสอบถามจากผู้อื่นได้ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ยิ่งเสียง feedback มาก ยิ่งพัฒนามาก ยิ่งจดจำได้ดี ยิ่งเติบโต ส่วนอีกสามบทที่เหลือจะเป็นการอธิบายแนวทางการเอาในรูปแบบต่างๆ ถ้าเราสะดวกในการพูด ก็จะแยกย่อยด้วยการพูดชมเชย พูดดุ การทักทาย การขอร้อง การปฏิเสธ การนำเสนอ การถกเถียง การอธิบาย การขาย การคุยโทรศัพท์ที่เป็นการเอาพุทที่มีประสิทธิภาพ หรือถ้าใครสะดวกในเรื่องของการเขียนเนาะ ก็จะบอกว่าการเขียนให้ได้ผลลัพธ์อะค่ะ จะต้องพิมพ์อย่างไรทำไมยิ่งเขียนสมองถึงยิ่งทำงาน การจดโน้ต การทำ to do list การวาดภาพ การสรุปความภายใน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร อ่ะ ส่วนใน part ของการ action การลงมือทำที่เป็นแบบการกระทำเนาะ ก็อาจจะเป็นการสอนหรือแม้กระทั่งการนอน การร้องไห้ การออกกำลังกาย การที่เป็นการ action ร่างกายแบบไหนที่เป็นการ output ที่ดีในส่วนของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และบทสุดท้ายนะคะที่เป็น เจ็ด วิธีเพิ่มทักษะในการทำ output ได้แก่ หนึ่ง การเขียนบันทึกประจำวัน สอง การเขียนบันทึกสุขภาพ สาม การเขียนรีวิวหนังสือ สี่ การเผยแพร่ข้อมูล ห้า การเขียนลงโซเชียลมีเดีย หก การเขียนลงบล็อก เจ็ด การเขียนเกี่ยวกับงานอดิเรก ซึ่งในหนึ่งในเจ็ดอย่างนี้ก็จะเป็นการเสริมเสริมจากทักษะพูดเขียนลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นการ output อีกอย่างนึงที่เป็น trick เล็กๆน้อยๆเจ็ดวิธีที่ทำให้เราสามารถทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เรามีประสิทธิภาพในการแบบสร้างสื่อสร้าง output ของเรานะคะ จะบอกว่าเป็นหนังสือ How to ที่จุดประกายความสนุกในการเริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเมื่อวานได้เคลียร์ที่สุดเล่มหนึ่งที่เท่าที่เคยอ่านมาแล้วนะ อ่านแล้วจะเริ่มเห็นแสงไฟที่ปลายอุโมงค์นิดนึงว่าเออมันมันเป็นไปได้เนาะว่าเราจะแบบ เราจะไม่ย่ำอยู่ที่แล้วว่าเราจะไม่อ่านหนังสือเยอะจน จนงงกับตัวเองว่าอ่านทำไมวะ หรือแบบอะไรต่างๆ มันมันปรับใช้ได้กับทุกๆ part ของชีวิตนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ insight ไปกับวิธีการปล่อยของในสไตล์ของคุณเองนะคะ สามารถสั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์ หรือว่าตามร้านหนังสือทั่วไปตอนนี้ก็น่าจะยังมีขายอยู่เนาะ ส่วนลิงก์ด้านล่างก็จะพยายามไปขุดมานะคะ ว่าถ้าเป็นสั่งออนไลน์ในช่วงนี้ ร้านไหนจะมีส่วนลดอะไรยังไงบ้างก็ไปคลิกดูได้ตามใต้ description ได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านเนอะก็ไปซื้อกันมาแล้วกัน อยากให้ทุกคนอ่านจริงๆเล่มนี้ดีมาก ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่อง CHONLADA มาแชร์ by CHONLADA Channel นะคะ มีใน YouTube เนาะ แล้วก็มี Facebook Page ด้วย ก็จะพยายามอ่านหนังสือ แล้วก็สรุปแบบในสไตล์ของบังเอิญเองนะคะ ให้ทุกคนฟังอีกทีนึง หวังว่าจะเป็นประโยชน์พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ